ครับ เหรียญ นะครับที่ผมจะนำมาให้ เพื่อนๆได้รับชมในวันนี้นะครับ เป็นเหรียญนะครับ ซึ่งนะครับ จัดสร้างเมื่อปี 2538 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธวัดบ้านไร่นะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นเนื้อสำริดนะครับ เอ้ยไม่ใช่ครับ เนื้อนวะนะครับนวะนะครับ เนื้อนวะนะครับ มีการจัดสร้างเนื่องในวโรกาสที่นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เสด็จ ทรงบรรจุนะครับ พระบรมสารีริกธาตุนะครับณวัดบ้านไร่นะครับ วันที่ 11 มกราคม 2538 นะครับ ซึ่งนะครับ เหรียญกรรมการนะครับจะเป็นเหรียญ เนื้อนะฮะเนื้อนวะนะครับ แล้วก็นะครับเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็เหรียญธรรมดาก็จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับ แล้วก็ ทองแดงกระไหลทองนะครับ ซึ่งนะครับ เหรียญนะครับ รุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ เหรียญกรรมการนะครับ เหรียญกรรมการนี้จะเป็นคู่กันนะครับ คู่กันนะครับ เนื้อนวะกับเนื้อทองคำนี้นะครับ 2 เหรียญนะครับ สร้างจำนวนนะครับ 2,000 ชุดนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงลมดำนะครับ เนื้อทองแดงลมดำจะสร้างจำนวน 5,000 เหรียญนะครับ แล้วก็เนื้อทองแดงกระไหลทองก็อีก 5,000 เหรียญนะครับ ซึ่งนะครับ หลวงพ่อคูณท่านนะครับ ปลุกเสกเองนะครับ 3 วัน 3 คืนนะครับ และในวันที่ 11 นะครับ ได้วันที่เปิดให้มีการเช่านะครับ หลวงพ่อท่านก็ กล่าวว่าจะครับ นี่คือเหรียญของท่านที่นะครับเหรียญที่ท่านสร้างเองนะครับ ท่านบอกว่านะครับ ใครอยากทำบุญนะครับ เท่าไหร่ก็ทำนะครับ เพราะว่านะครับท่านจะนำ รายได้นะครับ ถวายนำสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งนะครับ มีเปิดให้ประชาชนเช่าหาในเวลา หมดภายในเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ได้เงินนะครับทั้งหมด นะครับ 2 ล้านบาทนะครับ ซึ่งนะครับหลวงพ่อท่านได้นะครับถวายนะครับ ได้ นี้ให้กับในหลวงนะครับซึ่งและในหลวงท่านได้ถวายคืนให้กับ วัดบ้านไร่นะครับ จำนวน2 ล้านบาทนะครับ ในปี 2538 นะครับ ครับ ซึ่งนะครับในเหรียญรุ่นนี้ของปลอมเยอะมากนะครับเยอะมากนะครับ ลักษณะนะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับทุกเนื้อนะครับจะเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับเนื้อนวะนะครับเนื้อทองคำนะครับหรือเนื้อทองแดงหรือทองแดงกระไหลทองนะครับ อันนี้เราจะมาว่ากันถึงนะครับเหรียญเนื้อนวะนะครับ จุดนะครับในการดูนะครับเก๊แท้ของเหรียญเนื้อนวะนะครับ ซึ่งนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณนั้นนะครับรุ่นนี้นะครับจะ ปั๊มโดยนะครับโรงกษาปณ์นะครับ โรงกษาปณ์นะครับเป็น ผู้สร้างนะครับให้นะครับหลวงพ่อนะครับ ธรรมดานะครับเพราะโรงกษาปณ์ในเนื้อนวะครับดูนะครับขอบนะครับการตัดเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ในเนื้อนวะนี้นะครับจะเป็นเหรียญที่มีน้ำหนักมากนะครับอย่าสับสนกับเนื้อทองแดง กับทองแดงนะครับเนื้อนวะนี้ไม่ใช่รมดำนะครับนี่ไม่ใช่รมดำนะครับ ให้ท่านดูลักษณะของตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรจะตั้งนูนเด่นเลยนะครับ แล้วก็จะต่อโค้ดนะครับโค้ดณนะครับ ต่อโค้ดณอยู่ที่ตรงนะครับ ตรงใต้ฐานสารีริกธาตุนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ ตัวต่อโค้ดณนี่คมมากนะครับ นี่นะครับเห็นชัดเจนนะครับ โค้ดณคมมากนะครับ นี่นะครับ ดูลักษณะของตัวอักษรนะครับ ในวโรกาสที่สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุณวัดบ้านไร่นะครับ11 มค 2538 นะครับ เป็นเหรียญเนื้อนวะนะครับไม่ใช่ ถ้าเป็นทองแดงนะครับถึงเป็นทองแดงรมดำนะครับ ดูลักษณะของเหรียญนะครับจะเหมือนกันนะครับ ในเนื้อนวะกับในเนื้อทองคำนะครับหูเหรียญจะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับการเจาะรูนะครับ ในเหรียญเนื้อนวะนี้นะครับ ให้ดูตรงตัวตอกนะครับแล้วก็ตัวอักษรนะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับกับเนื้อทองคำก็เช่นเดียวกันด้านหน้าเหมือนกันครับ แต่ด้านหลังนะครับเห็นไหมครับ ด้านหลังจะแตกต่างกันนะครับ ตัวอักษรด้านหลังของเนื้อทองคำนั้นนะครับจะเป็นนะครับเป็นเส้นลวดนะครับ ตั้งนะครับ นะครับไม่มีการตอกนะครับด้านหลังนะครับในเนื้อทองคำนะครับ การเจาะรูหูเหรียญเหมือนกันนะครับหูเหรียญเล็กนะครับ นะครับ ขอบนะครับขอบ มีขอบนะครับแต่นะครับมีขอบแล้วก็ ตั้งนะครับขอบปิ้นตั้งนะครับ ในเนื้อทองคำนะครับ ในเนื้อทองคำขอบจะ ไม่สูงมากนะครับ ตัวอักษรจะเป็นเส้นลวดนะครับ อักษรเส้นลวดแบบไหนนะครับคืออักษรที่ไม่มีหัวนะครับ ลักษณะหัวจะไม่มีหัวนะครับ พูดง่ายๆนะครับอันนี้คืออักษรเส้นลวดแบบเส้นลวดนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำ 75% นะครับ ผ่านเอายิงตรวจแล้วนะครับ เป็นเหรียญกรรมการนะครับ อย่าจำสับสนกับเนื้อกระไหลทองนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับให้สังเกตนะครับด้านหน้านะครับ คำว่านะครับหลวงพ่อคูณนะครับ จะนะครับ จะ อยู่ต่ำกว่าครับคำว่าปริสุทธโธนะครับ ตัวอักษรหลวงพ่อคูณจะเล็กกว่าตัวอักษรคำว่าปริสุทธโธนะครับ ในด้านหน้านะครับ แล้วก็ให้จำลักษณะการเจาะหูเหรียญนะครับ ดูนะครับจึงแตกต่างกับเนื้อนวะนะครับ คำว่าหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนั้นนะครับจะมีขนาดเท่ากันนะครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ เป็นเทคนิคนะครับการใช้ตัวอักษรในการ ทำตำหนินะครับเหมือน ของโลกศาสตร์เป็นนี่อยู่แล้วนะครับ หูเหรียญนะครับเหมือนกันนะครับ ในเนื้อทองคำนะครับ เป็นทองคำ 75% นะครับผ่านการนะครับ เข้าเครื่องตรวจเรียบร้อยนะครับทองคำ 75% นะครับ ในเนื้อนวะนะครับขอบนะครับตัดเรียบร้อยนะครับ ตัดนะครับเรียบร้อยนะครับ ตัวตัดคมนะครับ เป็นเครื่อง ปั๊มของโลงกระสาบนะครับ ส่วนนะครับในเนื้อทองคำนะครับแตกต่างกันอีกนะครับ ในเนื้อทองคำนะครับขอบนะครับ จะเป็นการสับขอบนะครับสับนะครับสับสับสับเป็นการสับนะครับ เป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ โดยใช้นะครับ โดยใช้หน้า สับขอบนะครับสับขอบออกนะครับแล้วก็ใช้ นะครับ ตะไบนะครับ แต่งให้เรียบนะครับขอบในเนื้อทองคำนะครับเหรียญจะบางนะครับ เหรียญบางนะครับ นี่นะครับเหรียญจะบางนะครับ ซึ่งต่างกับเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนี้นะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 11.8 กรัมนะครับ นี่นะครับ ข้อแตกต่างง่ายๆเลยครับ ไม่ใช่ทองแดงรมดำนะครับ เนื้อทองแดงรมดำก็แบบนี้นะครับ แต่เหรียญนะครับ จะบางนะครับ บางกว่านี้นะครับ บางเท่ากับเนื้อทองคำเลยนะครับถ้าเหรียญทองแดงนะครับ ในเนื้อทองคำนี้น้ำหนักจะอยู่ที่นะครับ เหรียญเนื้อทองคำนี้น้ำหนักจะอยู่ที่10นะครับ 10.2 กรัมนะครับ 10.2 กรัมนะครับ เป็นทองคำบริสุทธิ์ 75% นะครับ หรือพูดง่ายๆก็ทอง K นะครับ ทอง 18K นะครับ เป็นเหรียญนะครับ อันนี้เป็นชุดกรรมการนะครับสองเหรียญนี้ชุดกรรมการคู่กันนะครับ จำนวนชุดกรรมการนี้นะครับ มีการสร้างจำนวน 2,000 ชุดนะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ